สวัสดีครับเอ้ย
ไม่ใช่แล้วพบกันครั้งหน้า
ขอบคุณครับ Eat well Eat well เอาใหม่ กับการรายงานข่าวภายใน สามนาทีครับ
สามนาที ห้านาที
เราช่วยกันเปลี่ยนโลกใบนี้ให้งดงาม
ถ้าอยากรู้เรื่องราวการสร้างคุณค่าร่วมกับสังคม
ของอายิโนโมโตะหรือ เอ เอส วี ของเราให้กระจ่าง
เราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เพราะนี่คือ ASV News
กับการรายงานข่าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแม็กนะครับดรัณพัฒน์สกุลเดชานนท์แผนก Sales Modern Trade สังกัดสำนักงานใหญ่ รองอันดับที่ ห้า ASV Ambassador ปี สองพันยี่สิบ ครับ
มิววรนันท์อภัยราช พี อาร์ โรงงานกำแพงเพชร รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ASV Ambassador สองพันยี่สิบ ค่ะ
วันนี้นะครับเราทั้งสองคนรับหน้าที่ในการอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของ ASV News ภายในองค์กร เพื่อให้ทุกคนจะได้ไม่ตกข่าวกันนะครับ
ใช่ค่ะพี่แม็ก
เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย ทีม Mission One Eat Well Live Well Partner สำหรับกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมสังคมกินดีมีสุข ซึ่งนำโดยมิสเตอร์ฮิโรฮารุโมโตฮาชิ กรรมการผู้จัดการใหญ่ มิสเตอร์นาโอโตะมิเนมุระ กรรมการผู้จัดการ คุณสอนชัยกุสันใจ กรรมการ มิสเตอร์อัซึฮุโตะชิมะ ผู้จัดการทั่วไป ศูนย์เทคโนโลยีทางอาหาร และคุณทิพวดี กุมลำ รองผู้จัดการทั่วไป ทั้งหมดได้เข้าพบคุณอนงภัยจิตประภาพร ผู้อำนวยการสถาบันอาหาร กระทรวงอุตสาหกรรม เพื่อทำความรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมการให้บริการต่างๆของสถาบันอาหาร รวมไปถึงการให้ข้อมูลต่างๆ อย่างเช่น การนำเสนอห้องเรียนรู้สำหรับการสาธิตทำอาหาร และศูนย์การเรียนรู้อาหารไทย เอาเป็นว่าทีม ASV Mission One ของเราจะนำทั้งหมดนี้เพื่อมาศึกษาหาแนวทางในการส่งเสริมสังคมกินดีมีสุขของไทยต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ
ยังค่ะ พี่แม็กยังไม่จบแค่นี้นะคะสำหรับทีม Mission One นะคะ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งเสริมสังคมกินดีมีสุข ซึ่งนำทีมโดยคุณทิพดีกลุ่มนำรองผู้จัดการทั่วไป ศูนย์เทคโนโลยีทางอาหาร ได้เข้าพบกับพลอากาศโทรองศาสตราจารย์นิกรชำนาญกุล เลขาธิการสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย เพื่อประชาสัมพันธ์ ASV Mission One รวมถึงแสดงความตั้งใจในการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ภายใต้การดำเนินโครงการ Thailand Victory Project ที่มีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย ให้มีร่างกายที่แข็งแรง ผ่านมื้ออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างเหมาะสม รสชาติถูกปาก ภายใต้ชื่อ Winning Meal หรือมื้ออาหารแห่งชัยชนะ ซึ่งออกแบบเมนูอาหารโดยนักโภชนาการของเรานั่นเองค่ะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรส รสดี และรสดีเมนู เป็นส่วนประกอบในการเพิ่มความอร่อยของอาหาร รวมถึงให้ความรู้ด้านโภชนาการที่ดีต่อนักกีฬาของเราด้วยนะคะ
น้องมิว น้องมิว พี่ยังนึกไม่ออกเลยว่าโครงการนี้เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับ
ไม่มีปัญหาค่ะพี่แม็กซ์สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ มิวสรุปกิจกรรมโปรเจกต์ทั้งหมดและภาพรวมนะคะ ให้เราได้รับชมกันแล้วค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะะ
Winning Meal นะคะ ถ้าเราแปลง่ายๆ ภาษาไทยก็คือแปลว่าเป็นอาหารเพื่อชัยชนะ มันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของโครงการ Victory Project ที่เราเอามาจากประเทศญี่ปุ่น เราสนับสนุนให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำในเรื่องของนักกีฬาแบดมินตัน เกี่ยวกับ ASV ยังไงก็คือเราต้องการให้ mission หนึ่งอยู่กับ Eat Well Live Well เรามีความเชื่อว่าถ้านักกีฬาได้ทานอาหาร Winning Meal ของเรา เขาควรที่จะมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องได้ชัยชนะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ดี แล้วก็มีประโยชน์จากการที่เราเป็นผู้ผลิต
ทำให้เรารู้ถึงหลักการโภชนาการทำให้เรารู้ว่าเราควรจะทานอะไรตอนไหน หลังจากเราสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องทานอาหารที่ให้พลังงานสูง แล้วก็ให้โปรตีน เพื่อที่เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เราแข็งแรงขึ้นมันทำให้นักกีฬารู้ว่าก่อนแข่งเราควรทานอะไร หลังแข่งเราควรทานอะไร เพื่อสุขภาพและก็ความแข็งแรงของนักกีฬาเอง
ค่ะ นอกจากจะมี Winning Meal เป็นมื้ออาหารช่วงก่อนซ้อมแล้วก็ครีมกิน Amino Vital ช่วงก่อนซ้อม ระหว่างซ้อมแล้วก็ช่วงก่อนแข่งด้วยค่ะ เพราะว่ามันช่วยทำให้เรายืนระยะได้นานขึ้นทำให้ร่างกายรู้สึกว่าไม่โทรมจนเกินไปค่ะ
โอเคมาค่ะ มาที่ทีม ASV Mission ทู Thai Farmer Better Life Partner นะคะ ซึ่งเขาก็ได้ขนทีมนะคะ ไปพบกับรองอธิบดีส่งเสริมการเกษตรด้านบริหาร ซึ่งนำโดยมิสเตอร์คาซูยุกิ นากามุระ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท เอฟ ดี กินประเทศไทยจำกัด คุณวรงค์ประยุนพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัด และตัวแทนจากบริษัททรงโปรประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชนเข้าพบคุณกุลดีพัฒนาอิ่ม รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรด้านบริหาร เพื่อหารือและประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการ ASV Mission ทู ของเราค่ะ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีในการให้คำปรึกษา และยังได้แนะนำถึงความเป็นไปได้ของโครงการประกันภัยพืชผล โดยใช้ดัชนีภูมิอากาศ Weather Index Insurance รวมถึงการให้ข้อมูลนำเสนอโครงการเพื่อต่อยอดกิจกรรม เช่น ข้อมูลจำนวนเกษตรมันสำปะหลังในจังหวัดกำแพงเพชร ข้อมูลปัญหาของเกษตรกร และโครงการช่วยเหลือเกษตรกรในปัจจุบันเป็นต้น โดยทีม ASV Mission ทู จะนำมาศึกษาต่อเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรไทยต่อไปค่ะ
ข่าวสุดท้ายแล้วเด้อ
ข่าวอีหยังเนาะสำเนียงแบบนี้
<laughs> ทีม ASV Mission ทู ของเราเขาไปกันต่อนะครับ ได้ไปเยี่ยมชมโครงการพัฒนามันสำปะหลัง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชบ้านเองนี่แหละครับ
บ้านใครนะคะพี่แม็ก
ก็บ้านเองอะที่ไปลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เพื่อไปศึกษากระบวนการพัฒนากระบวนการปลูกมันสำปะหลัง รวมถึงแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อแก้ไขปัญหาด้านศัตรูพืชตัวร้าย น้องมิวรู้ไหมครับว่าสถาบันนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ก็ต้องรู้สิคะพี่แม็กเพราะว่ามีสคริปต์อยู่ในมือนี่ไงคะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าทำการบ้านมานี่เองนะคะสำหรับสถาบันนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อศึกษาและวิจัย
<laughs>
แล้วก็ทดลองเพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนในการปลูกมันสำปะหลัง ซึ่งเขามีการเร่งทำขยายพันธุ์ แล้วก็แจกจ่ายให้กับเกษตรกรโดยไม่คิดมูลค่าด้วยนะคะ
ครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ สถาบันนี้เขาได้ทำมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบหกจนถึงปัจจุบัน
โอ้
ในปัจจุบันมีเกษตรกรมากถึง สามหมื่น คนที่ได้รับการฝึกอบรม และต้นมันสำปะหลังกว่า หกสิบ ล้านต้น ได้ถูกส่งมอบให้กับเกษตรกรโดยไม่มีมูลค่าเพิ่มเลยครับ
อื้อหืออ่านข่าววันนี้แล้วรู้สึกภูมิใจในองค์กรของเราจริงๆค่ะ ข่าวสารดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ
ใช่แล้วครับ เพราะวิถีของเรานั้นก็คือกินดีมีสุข และยังต้องสร้างคุณค่าร่วมกับสังคมอีกด้วยนะครับ
เอาปรบมือกันเลยค่ะ
เย้
ท้ายนี้นะคะ เขามีฝากคำคมอารมณ์ดีๆกันค่ะพี่แม็ก วันนี้พี่แม็กมีอะไรมาสู้ไหมคะ
ถ้าอยากสร้างคุณค่าร่วมกับสังคม ก็ทานอาหารที่ปรุงด้วยอายิโนโมโตะ แต่ถ้าอยากสร้างชีวิตร่วมกับผม ก็รีบทักแชทกันมาเลยนะครับ ทีมงานแปะเร็วแปะไลน์ผมไว้ข้างล่างเลย Eat well Live well กับ ASV News
รู้ทันข่าวสารกับเราและพบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบาย
ับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดแชร์
อย่าลืมกด subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ